สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญที่เราจะมาเปิดหน้าประวัติศาสตร์ดวงชะตาบทใหม่ ที่กำลังจะพลิกผันชีวิตของใครหลายคนจากหน้ามือเป็นหลังมือ วันนี้ผมไม่ได้มาพูดถึงดวงดาวแบบเดิมๆที่ท่านเคยได้ยิน แต่ผมกำลังจะพาทุกท่านไปเตรียมรับแรงกระแทกครั้งใหญ่ เพราะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ มันไม่ใช่ปีม้าธรรมดา แต่มันคือปีม้าไฟ หรือที่ในตำราจีนเรียกว่า เปี้ยโง่ ซึ่งในรอบ หกสิบ ปีจะวนกลับมาเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ลองจินตนาการถึงม้าศึกรูปร่างกำยำที่มีเปลวเพลิงลุกโชนท่วมตัว วิ่งทะยานด้วยความเร็วสูง นั่นแหละครับ คือภาพพลังงานของปีที่จะถึงนี้ ทำไมผมถึงต้องเน้นย้ำคำว่า เตรียมรับแรงกระแทก นั่นเพราะธรรมชาติของธาตุไฟเมื่อมาอยู่กับปีนักษัตริย์มะเมียหรือม้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรวดเร็ว ว่องไว และไม่หยุดนิ่ง มันจะส่งผลให้เหตุการณ์ต่างๆบนโลกใบนี้เกิดขึ้นเร็วมาก เร็วจนถ้าใครกระพริบตา หรือมัวแต่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ คุณอาจจะถูกดีดกระเด็นออกจากสนามแข่งขันได้ทันที ปีม้าไฟคือปีแห่งพละกำลังมหาศาล เป็นปีที่คนกล้า คนขยัน และคนที่ปรับตัวไวจะได้เปรียบอย่างที่สุด ใครที่เคยรู้สึกว่าชีวิตเฉื่อยชา งานไม่เดิน เงินไม่ขยับ ปีนี้นี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ทุกอย่างระเบิดออกมา ไม่ทางดีก็ทางร้าย ขึ้นอยู่กับว่าคุณจับทางลมถูกหรือเปล่า หากเรามองย้อนกลับไปในอดีต ทุกครั้งที่ครบรอบปีม้าไฟ มักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงระดับมหภาคเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาล้างบางของเก่า หรือการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจ สำหรับดวงเมืองของบ้านเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์หรือฝ่ายคุณธรรม จะโคจรทำมุมสัมพันธ์ที่น่าสนใจกับดาวมฤตยู ซึ่งเป็นเจ้าแห่งอาเพศและการเปลี่ยนแปลง นั่นหมายความว่าเราจะได้เห็นการรื้อระบบครั้งใหญ่ กฎระเบียบเก่าๆจะถูกท้าทาย ธุรกิจสีเทาจะถูกเปิดโปง แต่ในขณะเดียวกัน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง ความรู้และนวัตกรรมจะเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับไฟฟ้า พลังงาน หรือโลกออนไลน์ ปีนี้คือปีทองฝังเพชรของคุณ เมื่อเราเห็นภาพรวมของพลังงานปีม้าไฟแล้ว ลองมาเจาะลึกกันที่ดวงเมืองและทิศทางเศรษฐกิจกันบ้างครับ เพื่อให้ทุกท่านเตรียมกระสุนดินดำไว้ให้พร้อม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ธาตุไฟจะทำงานอย่างรุนแรง นั่นแปลว่าธุรกิจที่มีความร้อนแรง มีความเสี่ยงสูง และมีความผันผวน จะได้รับความนิยมอย่างบ้าคลั่ง ตลาดการลงทุนไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น หรือสินทรัพย์ดิจิทัล จะเหวี่ยงแรงเหมือนรถไฟเหาะตีลังกา บทจะขึ้นก็ขึ้นจนคนรวยไม่รู้เรื่อง บทจะลงก็ทำเอาใจหายใจคว่ำ ดังนั้นคำว่าเสือนอนกินใช้ไม่ได้ในปีนี้ครับ ปีนี้ต้องเป็นเสือล่าเหยื่อเท่านั้น ภาคอุตสาหกรรมที่จะโดดเด่นเป็นสง่าคือ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความงามและภาพลักษณ์ เพราะไฟคือความสว่างไสวคือสิ่งที่มองเห็นได้ชัดเจน ผู้คนจะหันมาให้ความสำคัญกับหน้าตา ผิวพรรณและการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มากขึ้น ใครที่ทำแบรนด์เสื้อผ้า เครื่องสำอาง หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นี่คือจังหวะที่สปอตไลท์จะส่องหน้าที่คุณอย่างจัง แต่ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ เพราะไฟมันเผาไหม้เร็ว กระแสจะมาไวไปไวมาก ใครจับกระแสได้ก่อน โกยก่อน ใครมาช้าตลาดวายทันที อีกหนึ่งจุดที่น่าจับตามองในดวงเมืองคือ ภัยธรรมชาติและอารมณ์ของผู้คน โดยอิทธิพลของธาตุไฟ อากาศจะร้อนระอุขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความแห้งแล้งอาจถามหา ในขณะเดียวกัน ใจคนก็จะร้อนตามไปด้วย ความอดทนของผู้คนจะต่ำลง การทะเลาะวิวาท การใช้ความรุนแรง หรือการตัดสินใจแบบวู่วาม จะมีให้เห็นเป็นข่าวรายวัน ดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นผู้ชนะในเกมนี้ คุณต้องมีสติที่เย็นฉ่ำดุจน้ำแข็ง ท่ามกลางกองไฟที่ลุกโชน ใครคุมเกมอารมณ์ได้ คนนั้นคุมเกมธุรกิจได้ หลังจากที่เราปูพื้นฐานเรื่องพลังงานปีม้าไฟกันไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย นั่นคือการเปิดหน้าไพ่สามราศีดวงเศรษฐีใหม่ ที่ผมต้องขอใช้คำว่ารวยฟ้าผ่า เพราะดวงของท่านเหล่านี้สมพงกับธาตุไฟของปีม้าอย่างแรงกล้า เรียกว่าบุญพาวาสนาส่ง อะไรที่เคยติดขัดจะทะลุทะลวงประหนึ่งเขื่อนแตก เริ่มต้นกันที่ราศีแรกที่ผมฟันธงเลยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ยืนหนึ่งเรื่องความก้าวหน้าและบารมี นั่นคือชาวราศีสิงห์ครับ ทำไมต้องเป็นราศีสิงห์ เพราะสิงห์คือเจ้าป่า คือธาตุไฟ และปีม้าก็เป็นธาตุไฟ เมื่อไฟมาเจอกับไฟ พลังงานจึงทวีคูณ ชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ในปีที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกอึดอัด เหมือนราชสีห์ที่ถูกขังในกรง งานหนักแต่ผลตอบแทนน้อย ผู้ใหญ่ไม่เห็นหัว แต่พอเข้าสู่ปีม้าไฟ ประตูคอกจะถูกเปิดออกครับ ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวประจำตัวของคุณจะส่องสว่างเจิดจ้า คุณจะได้รับโอกาสทางการงานแบบไม่ทันตั้งตัว ใครที่รอเลื่อนตำแหน่งเตรียมตัดชุดรอได้เลย ใครที่รอผู้ใหญ่เมตตา ปีนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะหันมามองเห็นศักยภาพของคุณ งานยากๆที่คนอื่นทำไม่ได้จะตกมาถึงมือคุณ และคุณจะทำมันสำเร็จจนกลายเป็นผลงานชิ้นโบแดง ที่สำคัญคือคำพูดของคุณจะมีน้ำหนักดุจประกาศสิทธิ์ สั่งการอะไรไปลูกน้องบริวารจะยำเกรง เป็นปีที่คุณจะได้ฉายแสงความเป็นผู้นำอย่างเต็มที่ และแน่นอนครับ ตำแหน่งที่สูงขึ้นย่อมมาพร้อมกับรายได้ที่มากขึ้นแบบทวีคูณ เตรียมรับทรัพย์จากการโปรโมทหรือโบนัสก้อนโตที่เกิดจากความสามารถล้วนๆของคุณเอง มาต่อกันที่ราศีที่สอง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นราศีที่ดวงเฮงที่สุดในเรื่องของการเสี่ยงโชคและการลงทุน ปีนี้ใครที่เป็นสายเทรด สายลุ้นตัวเลข หรือชอบการแข่งขัน ต้องยกให้ชาวราศีธนูครับ ชาวธนูเป็นราศีธาตุไฟเช่นกัน แต่เป็นไฟที่มีเชื้อเพลิงจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวครูและดาวแห่งโชคลาภสถิตอยู่ เมื่อพลังงานปีม้าไฟเข้ามาทำมุมตรีโกณกับดวงชะตา สิ่งที่เกิดขึ้นคือสัญชาตญาณขั้นเทพครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวราศีธนูจะมีความรู้สึกไวเป็นพิเศษ คุณจะมองเห็นโอกาสทำเงินในที่ที่คนอื่นมองไม่เห็น เหมือนมีเรดาร์ตรวจจับขุมทรัพย์ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หุ้นตัวไหนที่คนเมิน พอคุณซื้อปุ๊บ มันพุ่งปั๊บ หรือแม้แต่การเสี่ยงโชค ซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้ ก็มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่สูงมาก เรียกว่าเทวดาประจำตัวทำงานหนักมาก เพื่อผลักดันความรวยมาให้คุณ นอกจากเรื่องโชคลาภแบบฟลุกๆแล้ว ราศีธนูยังโดดเด่นเรื่องการเดินทางไกลหรือการติดต่อต่างประเทศ ใครที่ทำธุรกิจนำเข้าส่งออก หรือทำงานกับชาวต่างชาติ ปีนี้จะปิดดีลใหญ่ได้ง่ายดายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เงินทองจะไหลมาเทมาจากการขยับขยาย จากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นปีที่คุณจะสนุกกับการหาเงิน และเงินก็จะวิ่งเข้าหากระเป๋าคุณด้วยความเต็มใจ แต่มีข้อแม้นิดเดียวนะครับ ได้มาแล้วต้องรู้จักแบ่งไปทำบุญต่อยอดทันที เพื่อให้โชคลาภนั้นหมุนเวียนอยู่กับเรานานๆ
และแล้วก็มาถึงราศีที่สามราศีสุดท้ายในกลุ่มรวยฟ้าผ่า ซึ่งผมขอยกตำแหน่งเจ้าสัวน้อยให้กับชาวราศีเมษครับ ชาวเมษเป็นราศีต้นธาตุไฟ เป็นนักรบผู้บุกเบิก ปีม้าไฟนี้เปรียบเสมือนปีที่คุณได้รับอาวุธวิเศษครบมือ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ค้าขาย หรือกำลังคิดจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ปีนี้คือปีทองของการกอบโกยครับ ดวงดาวการเงินของคุณโคจรในตำแหน่งที่แข็งแกร่งมาก ส่งผลให้ซื้อง่ายขายคล่อง ลูกค้าจะหลั่งไหลเข้ามาจนแทบจะผลิตสินค้าไม่ทัน สำหรับชาวเมษที่ทำธุรกิจออนไลน์ หรือเป็นนายหน้าค้าที่ดิน ปีนี้วาจาจะเป็นทรัพย์ พูดอะไรลูกค้าก็เชื่อ ปิดการขายได้รวดเร็วทันใจ ยอดขายจะทะลุเป้าแบบถล่มทลาย ที่สำคัญคือ คุณจะมีไอเดียแปลกใหม่ในการทำมาหากิน ผุดโปรเจกต์อะไรขึ้นมา ก็กลายเป็นกระแส เป็นที่พูดถึงในวงกว้าง คู่แข่งที่เคยน่ากลัวจะแพ้ภัยตัวเอง หรือตามความเร็วของคุณไม่ทัน ทำให้คุณยืนหนึ่งในตลาดได้อย่างสง่างาม ความรวยของชาวราศีเมษในปีนี้จะไม่ได้มาจากการรอคอยวาสนา แต่มาจากการลงมือทำ ยิ่งขยันยิ่งรวย ยิ่งกล้าเสี่ยงยิ่งได้ผลตอบแทนสูง เป็นปีที่คุณจะได้ขยายกิจการ เปิดสาขาใหม่ หรือสร้างแบรนด์ของตัวเองให้เป็นที่จดจำ ขอให้มีความกล้า มั่นใจ แล้วลุยให้เต็มสูบ ความสำเร็จระดับร้อยล้านพันล้านอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนครับ แต่สำหรับราศีอื่นๆที่ผมยังไม่ได้เอ่ยถึง อย่าเพิ่งน้อยใจหรือถอดใจไปนะครับ เพราะมีความผันผวนของปีม้าไฟ ยังมีช่องว่างให้ทุกคนได้เติบโตเสมอ หากเรารู้วิธีรับมือ สำหรับชาวราศีธาตุดิน อย่างพฤษภ กัน มังกร และชาวราศีธาตุน้ำ อย่างกรกฎ พิจิก มีน ปีม้าไฟอาจจะทำให้ท่านรู้สึกเหนื่อยหน่อยในช่วงแรก เพราะจังหวะชีวิตของท่านโดยธรรมชาติจะเนิบนาบ มั่นคง หรือใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นหลัก ซึ่งมันขัดแย้งกับความรวดเร็วร้อนแรงของปีม้า ท่านอาจจะรู้สึกว่าโลกหมุนเร็วเกินไป ตามไม่ทัน หรือรู้สึกกดดันจากการเปลี่ยนแปลงรอบข้าง แต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอครับ สำหรับชาวธาตุดิน เคล็ดลับความรวยของท่านในปีนี้คือ ความหนักแน่น ท่านต้องเป็นเหมือนภูเขาไฟที่สงบนิ่งแต่ทรงพลัง อย่าตื่นตูมไปกับกระแสข่าวลือ ให้เน้นการลงทุนระยะยาว หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ปัจจัยสี่ อาหารการกิน เพราะไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร คนก็ยังต้องกินต้องอยู่ ความช้าแต่ชัวร์ของท่านจะเป็นจุดแข็ง ในขณะที่คนอื่นล้มคว่ำเพราะรีบร้อน ท่านจะก้าวเดินอย่างมั่นคง และเก็บกินผลกำไรได้เรื่อยๆ ส่วนชาวธาตุน้ำ สิ่งที่ต้องระวังคือ น้ำเดือดครับ อย่าใช้อารมณ์นำหน้าเหตุผลเด็ดขาด ปีนี้ท่านต้องใช้ความเย็นเข้าสู้ ใช้ความยืดหยุ่น ความเมตตา และการเจรจาที่นุ่มนวลเพื่อดับไฟแห่งความขัดแย้ง ท่านเหมาะกับเป็นที่ปรึกษา เป็นคนกลาง หรือทำธุรกิจบริการที่ช่วยเยียวยาจิตใจผู้คน เพราะในปีที่ทุกคนเร่งรีบและเครียดจัด ธุรกิจที่มอบความผ่อนคลายและความเข้าใจ จะเป็นที่ต้องการอย่างมาก พลิกจุดเด่นของตัวเองมาเป็นจุดขาย แล้วท่านจะรอดและรวยได้ในแบบของท่านเอง
แม้ปีม้าไฟจะเต็มไปด้วยโอกาส แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ ผมจำเป็นต้องเตือนสติทุกท่านด้วยความห่วงใย เพราะความแรงของปีนี้มาพร้อมกับอุบัติเหตุและอัคคีภัย ทั้งภัยจากไฟจริงๆ และไฟในอก สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือเรื่องของใจร้อนครับ ปีนี้คนจะขาดสติได้ง่าย ขับรถปาดหน้ากันนิดเดียว อาจลุกลามเป็นเรื่องใหญ่โตหรือแค่คอมเมนต์ไม่ถูกใจในโซเชียล ก็อาจนำไปสู่คดีความได้ ดังนั้นพกสติไว้ดีกว่าพกอาวุธครับ ในเรื่องสุขภาพให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบหมุนเวียนเลือด หัวใจ ความดัน และสายตา เพราะธาตุไฟกำกับอวัยวะเหล่านี้ ใครที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อย ต้องระวังอาการวูบหรือน็อกกระทันหัน อย่าโหมงานจนลืมดูแลเครื่องยนต์ในร่างกาย เครื่องจักรที่เร่งเครื่องตลอดเวลาย่อมสึกหรอเร็ว การหาเวลาพักเบรกสั้นๆระหว่างวัน หรือการดื่มน้ำให้เพียงพอจะช่วยลดความร้อนในร่างกายได้ อีกเรื่องที่ต้องระวังคือการหลอกลวงในรูปแบบใหม่ๆที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี มิจฉาชีพจะมาในรูปแบบที่แนบเนียน รวดเร็ว และเล่นกับความโลภของคน อย่าเห็นแก่ผลตอบแทนที่สูงเกินจริง อย่าโอนไว อย่าใจเร็ว ปีนี้ใครช้าแต่ชัวร์จะปลอดภัยกว่าใครที่รีบร้อนจนลืมตรวจสอบ การมีสติรู้ทันจะช่วยรักษาทรัพย์สินที่ท่านหามาได้อย่างยากลำบาก ไม่ให้มลายหายไปในพริบตา มาถึงช่วงเวลาสำคัญที่จะช่วยเสริมความเฮงให้ทุกท่าน ไม่ว่าจะเกิดราศีใดก็ตาม การปรับตัวให้เข้ากับพลังงานปีม้าไฟ จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา และเปลี่ยนเบาให้เป็นปังได้ เริ่มต้นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรสักการะบูชาในปีนี้ ผมแนะนำเทพเจ้ากวนอู่ครับ โดยเฉพาะปางขี่ม้าพยศหรือปางห้ามศึก ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ กล้าหาญและเป็นธาตุไฟ การบูชาท่านจะช่วยเสริมบารมีให้มีชัยชนะเหนือคู่แข่ง และช่วยขจัดปัดเป่าคนคิดร้าย
หรือหากเป็นสายไทย แนะนำให้ไปกราบสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ท่านทรงเป็นนักรบผู้กอบกู้ ทรงม้าศึกและมีพระทัยเด็ดเดี่ยว การขอพรจากท่านจะช่วยให้ท่านมีพลังใจที่เข้มแข็ง ฝ่าฟันอุปสรรคทางธุรกิจไปได้ ส่วนการทำบุญเสริมดวงในปีนี้ เน้นการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างครับ เช่น ถวายหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง หรือบริจาคค่าไฟให้วัด รวมถึงการทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา ให้ปัญญาเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต จะช่วยแก้เคล็ดเรื่องความใจร้อนบูวามได้ดีนักแล ในส่วนของการปรับฮวงจุ้ย ทิศมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือทิศใต้ครับ ซึ่งเป็นทิศประจำธาตุไฟ ให้ท่านดูแลทิศใต้ของบ้านหรือโต๊ะทำงานให้สะอาดสว่างไสว อาจหาโคมไฟสีแดง หรือของตกแต่งสีโอรส สีทองมาวางประดับไว้ เพื่อกระตุ้นพลังงานโชคลาภให้ไหลเวียนได้ และหลีกเลี่ยงการวางของที่มีสีดำ หรือธาตุน้ำขนาดใหญ่ไว้ในทิศนี้ เพราะน้ำจะไปดับไฟโชคลาภของท่าน เพียงปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ก็สามารถเปิดทางให้เงินทองไหลเข้าบ้านได้สะดวกขึ้นแล้วครับ เดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายของการผ่าดวงเมือง ปีม้าไฟ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันแล้วนะครับ ตลอดทั้ง แปด ช่วงที่ผ่านมา ผมได้ฉายภาพให้เห็นทั้งโอกาส ความเสี่ยง และแนวทางรับมือ อย่างที่ผมย้ำเสมอว่า ดวง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การกระทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ดวงจะบอกว่ารวย แต่ถ้านอนรอเฉยๆ เงินก็คงไม่ลอยลงมาจากฟ้าในทางกลับกัน แม้ดวงจะบอกว่าเหนื่อย แต่ถ้าท่านไม่ยอมแพ้ กัดฟันสู้ พัฒนาตัวเอง ท่านก็สามารถพลิกชะตาให้กลายเป็นเศรษฐีได้เช่นกัน ปีม้าไฟคือปีแห่งการคัดเลือกคนจริงครับ สวรรค์กำลังมองหาคนที่คู่ควรกับความสำเร็จ คนที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเรียนรู้ และกล้าที่จะลงมือทำท่ามกลางความไม่แน่นอน จงใช้อารมณ์ให้น้อย ใช้ปัญญาให้มากเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้า แล้วกระโดดขึ้นขี่ม้าไฟตัวนี้ ควบคุมมันให้ได้ แล้วมันจะพาท่านทะยานไปสู่จุดหมายที่ไกลกว่าที่ท่านเคยฝันถึง สุดท้ายนี้สำหรับใครที่เกิดในสามราศีเศรษฐีใหม่ สิงห์ ธนู เมษ ผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้า และขอให้ท่านใช้ความโชคดีนี้ สร้างประโยชน์ให้ตนเองและผู้อื่น ส่วนใครที่เกิดราศีอื่น ขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวท่านเอง เพราะดวงชะตาเป็นเพียงแผนที่ แต่คนเดินคือตัวท่าน ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้พิมพ์คำว่า รับคำทำนายลงในคอมเมนต์ เพื่อเป็นการยืนยันสิทธิ์ความรวย และเป็นการส่งพลังงานบวกให้กับตัวเอง ใครแชร์คลิปนี้ออกไป ขอให้เงินทองไหลมาเทมา รวยฟ้าผ่ารับปีม้าไฟกันทั่วหน้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ